สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 28 ครับ ตอนนี้เวลาก็ใกล้ๆ 4 โมงเย็นครับ อาจารย์กุ๊กก็มาทำงานที่ แฟลตครับ ก็ไม่ได้เจอกัน ตั้งนาน ก็มีหลายเรื่องนะครับที่จะเล่าให้ฟัง อันดับแรกก็คือ เมื่อวันเสาร์นะครับที่ผ่านมา ก็ไปร่วมงานสาธิตศึกษาศาสตร์นะครับมข.ก็ ขอบคุณฮอนะครับ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์อาริยา Property ซึ่งก็ ไต่เต้ามานะครับ ไม่มีอะไรเลย เรียนจบสาธิต ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับมีธุรกิจ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์นะครับเลี้ยง หลายๆอย่าง อาจารย์กุ๊กไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะว่าอยู่กรุงเทพเพราะคราวที่แล้วรวมรุ่นกันที่ เขาค้อ อาจารย์กุ๊กก็ไม่ได้ไปครับ เพราะว่าติดงานติดธุระ แล้วก็เจอ กบพิภพเพื่อนรัก นายต้องหายอยู่แล้วครับ นายแกร่งมาก เพราะ เป็นมะเร็ง เพิ่งให้คีโมมา ชอบคำพูดของนาย ก๊กที่นายบอกว่า มีลูกน้องที่บริษัทไม่รู้กี่คน เราจะตายไม่ได้ นั่นคือข้อสำคัญที่สุด อันนี้เป็นข้อคิดให้เราวะ ก๊กนะอาจารย์กุ๊ก ก็คือจะทำงานเพื่อ ประเทศไทยต่อไปในฐานะอาจารย์ คำพูดนายสั้นๆไม่กี่คำ แต่เป็นกำลังใจให้เรา ก็คือหมายถึงว่า คือเรานะไม่เคยท้อแท้หรอก เพราะว่าเรารับเงินทุน กระทรวงวิทย์ เรียนต่อต่างประเทศพ่อแม่ก็ เป็นข้าราชการธรรมดา คุณแม่ก็สอนวิทยาลัยเทคนิค คุณพ่อก็เป็นผู้อำนวยการกองช่าง แล้วเมื่อเรารับทุนไปเนี่ย ปีละล้าน ทั้งค่าเรียนค่าอะไรต่างๆภาระหน้าที่ ก็คือมันเป็นสปิริต อยู่ในหัวใจที่ต้อง ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง หลายๆอย่าง คือพูดง่ายว่า ดับเครื่องชน นั่นคือหน้าที่ของเราในฐานะ professor ครับ แล้วก็มีอีกหลายคน ครับที่ก็คงไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ ตอนนี้ อาจารย์กุ๊กก็อยู่ที่แฟลต ใกล้ๆเทคโนโลยีกระบังเรานี่แหละ แล้ว อีกต่อไปก็คือ สำหรับน้องๆนักศึกษานะครับ เตรียมรับปริญญาวันที่ 13 อาจารย์กุ๊กดีใจด้วย congratulations กว่าเราจะเรียน จบมา ได้ขนาดนี้ เราเป็น engineer อาจารย์กุ๊กขอให้ทำหน้าที่ในฐานะพี่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อประเทศของเรานะครับ ให้มองดูส่วนรวมซะส่วนใหญ่ ความเป็น engineer เนี่ย ถ้าเราทำงานหนักทุกสิ่งทุกอย่างจะตามมาเอง ก็คือพูดง่ายว่าพูดกันตรงๆอะ เงินอะไรต่างๆเดี๋ยวก็ตามมาเอง เหมือนที่เราเข้าเรียน9 โมงเช้าเราไปถึงก่อนที่อาจารย์กุ๊กจะมา อันนั้นก็คือเราฉลาดเวลาเราไปทำงานที่บริษัทปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องฝืนตัวเองว่า จะต้องนอนตื่นสายเพราะเราถูกฝึกตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปก็วันศุกร์ ท่านอาจารย์โจ ก็อาจารย์กุ๊กช่วยดูแลเรื่องของ take care นั่นแหละนะครับ คณาจารย์นักศึกษา ขึ้นมาจากวิทยาเขตชุมพร ก็ ยินดีครับ ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาเลย ก็ดีใจด้วยซ้ำไป ที่สามารถ ช่วยเหลือ ทาง KMTL ก็มันเหมือนบ้านของเราเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้อาจารย์กุ๊กจะเรียนจบมา หลายๆที่นะครับ ก็คือรักทุกที่นั่นแหละนะครับ พร้อมที่จะทำงานให้กับสังคม ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่ไหนอะไรต่างๆ ก็คือขอให้เรียกใช้ซะเถอะ แล้วก็ สิ่งที่จะพูดไป เกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าน้องๆนักศึกษาเนี่ยเห็นนะ ว่าเรียนยังไงนะครับ ถึงจะเรียนได้ดี คือพูดกันตรงๆเนี่ย หลายคนก็ไม่เชื่อว่าอาจารย์กุ๊กเนี่ย เก่ง อาจารย์กุ๊กไม่ได้เก่ง เขาเรียกว่าค่อยๆไต่เป็น step step ไป ยังอิจฉาน้องด้วยซ้ำไปน้อง วิศวะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เขาเอ็นมาได้อาจารย์กุ๊กยังเอ็นเข้ามาเป็นวิศวะอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้เลย แต่ว่าก็คือ อาศัยความตั้งใจว่าจะต้องไปให้ถึงไปให้ถึง เอาให้ไปสุดๆเลย ในที่สุดอาจารย์กุ๊กเมื่อมีความตั้งใจเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย เราก็ไปถึงของเราได้จนได้ แล้วก็ ทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ก็วันที่ 11 น่าจะซ้อมมั้ง วันที่ 13 เตรียมรับปริญญา ก็ได้นั่งคุยกันก็ถามข่าวคราวทุกสุขอะไรหลายอย่าง แล้วก็อย่างที่บอก น้องๆก็คือหมายถึงว่า เราต้องตักตวงเรายังอายุน้อยกันอยู่นะครับไม่ว่าน้องวิทยาเขตชุมพร ที่ขึ้นมาเนี่ยครับ ก็คือ สิ่งที่เราทำ เราให้ทั้งสังคมแล้วก็ให้กับตัวเรา แต่ถ้าใครที่ ผ่านอะไรมาเยอะแล้วเนี่ย เราจะมองการที่ให้สังคมมากกว่า ก็คือไม่ต้องไปท้อแท้ ไม่ต้องไปมองดูว่า เขาให้อะไรเราบ้างเราต้องถามตัวเองว่า เราให้อะไรกลับคืน กับ สังคมบ้าง ในฐานะที่เราเป็นตัวแทน ไม่ว่าใครจะจบ ด้านสาขาไหนมาก็แล้วแต่ก็ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วระยะยาวเนี่ย เราก็จะ มีประสบการณ์แล้วเราก็จะเป็น expert เป็นมืออาชีพ เราทำอะไรเราก็สามารถที่ตวัด ได้โดยอัตโนมัติ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เหมือนที่อาจารย์กุ๊กบอกว่า ทำไมไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ย หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ทำไมเราต้องทำบางคนเขาก็ไม่เข้าใจบอก อาจารย์กุ๊กไปทำให้คนอื่นเขาเยอะเกินไป แต่จริงๆสิ่งที่เราทำก็คือเราเป็นการ train ตัวเอง เราเป็นการ practice เราเป็นการให้กับสังคมในสิ่งที่ดีๆ แล้วเวลาเราแม้กระทั่งหลับตาเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้โดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อาจารย์กุ๊กก็ดีใจน้องหลายคนก็ประสบความสำเร็จ หลายคนก็ ไปได้สวย แต่ถ้าใครงองแง ใครที่ไม่ขยัน ก็คือเราก็มีสองแขนสองขาเหมือนกันทุกคน แล้วถามว่าทำไม เราไม่ เทรนตัวเอง เหมือนที่อาจารย์กุ๊กไป เรียนอยู่ที่ อเมริกา มีวันหนึ่ง บินข้ามไป จากนิวยอร์กไปที่แคลิฟอร์เนีย ผลปรากฏว่า ไป present paper นั่นแหละตอนนั้นปริญญาโท ตื่นเช้ามา คือตอนเย็นเนี่ยไปก็แทงพูลอะไรกับ professor ระดับใหญ่อยู่แล้วแหละที่อเมริกาเนี่ย พอตื่นเช้ามาก็เบี้ยวกัน ขี่สกูตเตอร์ไป แคลิฟอร์เนียก็โดน professor เขาก็ว่า มีนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกไปด้วยกันเนี่ย ก็บอก Last night, like we have party already. Today business is business. ก็คืออาจารย์ท่านบอกว่า เมื่อคืนก็อุตส่าห์ไปแทงผีลายพูนั่นแหละ กินเบียร์ทานเบียร์อะไรด้วยกัน แล้วตื่นเช้ามาทำไมไปเช่าสกูตเตอร์แล้วก็เข้าไปที่ซานฟรานซิสโก อาจารย์เขาเลยบอก ธุรกิจก็คือธุรกิจนะ ก็คือคำว่าธุรกิจ ก็คือหมายถึงงานก็คืองานนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอาจารย์กุ๊กก็เลยจำคำนี้ได้ เวลาทำอะไรปั๊บเนี่ย ก็คือ ถ้ามีงานเราก็ต้องทำ business is business นั่นแหละ เป็นคำคม แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง สิ่งที่เราต้องใส่เข้าตัวเองก็คือพยายามให้เป็น all in one นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัว เหมือนเราทานกาแฟเนี่ย three in one ใช่ไหม มีอะไรน้ำตาล Coffee Mate แล้วก็มีกาแฟเขาเรียก three in one ทีนี้ถ้าเรา all in one ได้เนี่ยก็คือเราทำได้ทุกอย่าง ก็อย่างวันนี้ที่อาจารย์กุ๊กลงไปก็ ยังทำน้ำพริกมะขามเนี่ยเดี๋ยวก็ไปฝากป้าแดงตอนเย็น เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่อาจารย์กุ๊กจะพูด แล้วก็สิ่งที่วันศุกร์เนี่ยอาจารย์กุ๊กก็ประชุมที่ตึก A เรื่องของหลักสูตรก็คุยกับท่านอาจารย์ คุยกับน้องๆ ว่าเราจะเรียนหนังสือได้ยังไง ก็คือหมายถึงว่า ในปัจจุบันนี้แม้กระทั่ง all in one เนี่ยหนึ่งภาษาอังกฤษ อาจารย์กุ๊กพูดซ้ำพูดซากไปเรียบร้อยแล้วก็คือ วันหนึ่งหนังสือออกมาเป็นพันๆเล่ม บทความออกมาเป็นพันๆเรื่อง ถ้าเราไม่ศึกษาในเรื่องของภาษาอังกฤษหลายๆอย่าง ไม่ตามเทคโนโลยีต่างประเทศเนี่ย เราก็จะหยุดแค่นั้น อย่าลืมนะว่าเราอยู่กับเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราควรที่จะต้องตักตวง อาจารย์กุ๊กเขียนตลอด แม้กระทั่งเปิดประตูออกไปตอนนี้อาจารย์กุ๊กปิดเพราะว่าแสงเข้ามาอยู่ที่แฟลต4นี่แหละใกล้ๆตึก12ชั้น ก็ยังคิดอยู่เลยว่า น้องๆเขาเดินล่องลอยอะไรกันหรือเปล่า เขาต้องการที่จะตักตวงให้มีความรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องสร้างก็คือหมายถึงว่า สร้างฐานเราให้แข็ง และตอนนี้เนี่ยไม่เหมือนสมัยอาจารย์กุ๊กเรียนที่อเมริกาเนี่ย หรือแม้กระทั่งเรียนที่โทจุฬาหรือแม้กระทั่งตรีประสานมิตรเนี่ย อินเทอร์เน็ตยังไม่มีนะ มือถือก็ไม่มี นี่ย้อนหลังไป 20 กว่าปี 30 กว่าปี ตอนนี้เรามี Google ทำไมเราไม่ตักตวงกันล่ะ แล้วก็เราไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งเสพข่าวอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้มีดราม่าอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะหน้าที่ของเราก็คือวันหนึ่งเข้า Google แล้วก็ฝึกซะ ดูภาษาอังกฤษ ดู topics ว่าเราเรียนวิชาอะไร ดึงเข้ามา homework solution เราหัดแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ทีนี้จะถามว่าทำไมอาจารย์กุ๊กไต่เต้าขึ้นมาได้ขนาดนี้ ก็คือถ้าพูดไปก็คือ ตอนเรียนโทจุฬาก็หนักนะ แล้วสิ่งที่อาจารย์กุ๊กเล็งไปเห็นตั้งแต่ข้างหน้าก็คือ วิทยานิพนธ์เนี่ยปริญญาโทจุฬาไม่ได้บังคับให้เรียนไม่ให้ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่อาจารย์กุ๊กเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่แน่นอน ตอนนั้นได้อาจารย์ที่ปรึกษาก็คือศาสตราจารย์ดร.สุทัศน์ยกซ่าน ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่น ท่าน superconductor เพราะอาจารย์กุ๊กมองเห็นว่า เอ๊ะ เราไม่ต้องเหนื่อยที่ต้องมานั่งเขียนวิทยานิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษ แต่ในที่สุดเราก็ต้องฝึก เพราะเรามีอาจารย์ที่ดีๆ เราก็ต้องตักตวง เหมือนเราไปเจอคนที่ทำกับข้าวเนี่ย ถามว่าคนร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ย บางทีเขาเป็นคนอีสานด้วยซ้ำไป เขาเป็นคนธรรมดาด้วยซ้ำไป แต่เขาศึกษาเขามองดู เอ๊ะ เขาทำยังไงกับข้าว คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราตักตวงให้หมดเลย อย่าลืมว่าไม่ต้องมี image วางไว้ก่อน ใครจะขับรถ ยังไงก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้ว่ากัน อันนั้นก็คือหมายถึงว่า ถ้าเขามีเงินมีอะไรต่าง ก็คือเราไม่ต้องมามอง image เหมือนอาจารย์กุ๊กบางทีไปนั่งคุยกับตำรวจ ก็บอกอาจารย์กุ๊กอะอยู่สูงสุดแล้ว อาจารย์กุ๊กก็เลยลงมาสัมผัสบ้าง ก็จริงครับ เพราะอาจารย์กุ๊กเห็นมาหมดแล้ว ดอกทิวลิปส์ก็เห็น daffodil ก็เห็น น้ำตกไนแอการาฟอลก็เห็นมาแล้ว พิซซ่าแมคโดนัลล์เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น reverse ตอนนี้อาจารย์กุ๊กขับอะไร น้องๆหลายคนเห็น Yamaha Spark มีความสุขดี เพราะรถมันติด ก็เขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบง่ายๆ แต่อาจจะต่างจากน้องๆหลายคน เพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยพยายามที่จะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว แต่อาจารย์กุ๊กเนี่ยก็คือ saturate ก็คืออิ่มตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือไม่ให้มี factors หลายๆอย่าง เดินทางก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็มาที่แฟลตระยะทางไม่ถึง 1 กิโล เอาสมองไว้ให้คนอื่น ให้ความรู้กับน้องๆนักศึกษา เหมือนชัดเบอร์เจอร์ใช่ไหม ที่เขาเคยพูดบอกว่าทำไมเขาต้องใส่เสื้อ ทีเชิ้ตเสื้อคอกลม ใส่เสื้อเหมือนกัน ซักเกอร์เบิร์กเขาตอบว่าไง น้องๆก็รู้ ก็บอกว่าถ้าผมมัวแต่แต่งตัว ผมก็ไม่ต้องเอาสมองทำงานให้คนทั้งโลกแล้ว เพราะนั่นคือสิ่งที่เขามองดู คือ ครับ ก็ ครับแค่นี้ครับ